สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับเราเดินที่ยูเนียนมอลล์นะ แต่ว่าไม่ได้พาทุกคนเดินไปดูในยูเนียนมอลล์นะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดินออกไป ตรงเซ็นทรัลลาดพร้าวหรือว่าโซนข้างเซ็นทรัลเราจะไปดู มุมลับของร้านกับข้าว ไม่รู้นะครับว่าเขายังเปิดอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวเราจะไปดู ตรงนี้ก็คือร้านน้ำนะครับ ตรงนี้คือประตูทางออกแล้วเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกนะครับ โอ้ ดูรถติดมาก ติดจริงติดจัง ไป มันไม่ใช่ตลาดตรงนี้นะ ตรงนี้คืออีกหนึ่งตลาด หรือว่าเราจะลงไปตรงนี้ดี ลงไปตรงนี้ดีกว่า แล้วเดี๋ยวเราเดินออกไปทางนู้นดีกว่า นะครับ เหมือนกัน โอ้โห ติดอะไรขนาดนี้คุณผู้ชม บรรยากาศ ตอนหลังเลิกงาน โซนห้าแยกลาดพร้าว แวะสักหน่อย เราจะไม่ลงตรงนี้นะครับ เราจะลงตรงนี้ ตรงนี้คือพื้นที่ของขายของที่มีนานมากแล้วนะครับ อยู่ตรงลาดพร้าว แต่ไม่ใช่เราจะไม่พาเพื่อนมาดูตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกโซนหนึ่ง เขาเรียกว่าตอกลับ ของกิน ตอกลับอาหาร ตอกลับกับข้าว ราคาประหยัด สำหรับคนที่ทำงานอยู่แถวนี้ นะครับ เขาก็จะมากินตรงนั้นแหละ ตรง ตอกลับตรงนั้นแหละ ก็คือมันเป็นเหมือนตอกเล็กๆอ่ะ เคยทำคลิปแล้วนะครับ เคยทำคลิปให้ดูแล้ว แต่เดี๋ยววันนี้จะพามาอัปเดต ผมไม่ชอบเลยเวลาที่เราเดินไปพื้นที่สาธารณะแล้ว เจอกลิ่นบุหรี่เนี่ย ไม่ใช่ว่าอะไรหรอกนะ แค่เพียง ควรจะอยู่เป็นที่ไหม ควรจะสูบเป็นที่ไหม คนที่ทำถูกต้องแล้วก็ ขอบคุณนะครับ นี่เลี้ยวเข้ามาตรงนี้นะครับ มันจะมีร้านกับข้าว ร้านอาหารอยู่ ประมาณนี้เลย ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะ ตรงนี้คือก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ด้านหน้าของเราคือเซนทรัลลาดพรัาวนะ ถ้าปิดแล้วก็คงไม่ได้ถ่ายแล้ว นี่โซนนี้เลย ยังมีอยู่ มันเป็นเหมือนกับข้าวโซนประหยัดอะทุกคน ทั้งร้านน้ำร้านข้าวร้าน ทุกๆอย่างที่มีอยู่ในเนี้ย นะ ดูได้ใครมา แต่ถ้าจะให้เยอะจริงๆอ่ะก็คือช่วงกลางวัน นี่เห็นไหมเขาราดข้าวให้เรานะ ช่วงกลางวันอาจจะเยอะ แต่ช่วงนี้มันเย็นแล้วเขาก็ปิดแล้วไง แต่บางร้านอ่ะยังเปิดอยู่ แบบสำเร็จรูปนะครับราดข้าว อันนี้ร้านกาแฟ ส่วนมากจะเป็นร้านข้าวแกง แล้วก็ตรงนี้คือที่นั่ง สั่งแล้วก็นั่งกินตรงนี้ได้เลย แต่ถ้ากลางวันอ่ะคนมันจะเยอะ ขนมจีนก็มีนะ เราได้กินขนมจีนอยู่ ร้านผลไม้ หมดแล้วนะ ประมาณนี้ โซนรับกับข้าวลาดพร้าว อยู่ตรงข้างห้างเลยเนี่ยสกายวอล์กนะครับ เชื่อมยูเนียนมอลล์ กับเซนทรัล ลาดพร้าว นะ ตรงนี้ก็คือเซนทรัลลาดพร้าวหมดแล้วนะครับตอกลับ โซนลับ อยู่ข้างตรงเนี้ยนะวันปาร์ค ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างล่างกันต่อ เอ้ยไม่ไปแล้ว เดี๋ยวเราจะกลับแล้วนะทุกคนคนเยอะแล้วดูดิ เห็นไหม ตรงนี้ก็คือร้านขายของริมทาง นะครับ แบบที่ว่า เขาขายอยู่ริมทางอะ BTS 5แยกลาดพร้าว หมดแล้วนะครับ ไปต่อนะทุกคน ไป ต่อบรรยากาศดีนะ ช่วงเย็นๆคนเยอะ มาก มันจะมีตลาดอยู่ตลาดหนึ่งอ่ะ ไอ้ตรงนั้นอ่ะอะไรเขาเรียกว่าตลาดอะไร ตลาดรถไฟเหรอใช่ไหม ไปไหม พาทุกคนไปดูหน่อยไหม อยากไปไหม ไหนๆเราก็มาแล้วเนาะ ลองไปสักหน่อยนะ เดี๋ยวพาทุกคนไปเดินเล่น ตลาด รถไฟดีกว่า ใช่ไหมนะ